โอเค สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมารีวิวอุปกรณ์ gaming gear ทั้งหมดนะครับ ชอบมีคนถามนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โต๊ะที่ stream ทุกวันนะครับผม ไปครับ ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ gaming gear อย่างแรกเลยครับ ก็จะมีมาเลย เริ่มมาก็จะมีกาแฟเลยแก้วหนึ่งครับ แล้วก็ จะมีคีย์บอร์ดของ Xify ครับ อันนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะของพี่ เพราะตอนที่อยากได้เป็นสีเรโทรแต่ว่าของหมดครับ ก็เลย ไม่อยากรอแล้วอะไรเงี้ย อยากได้ ไฟสวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบสีขาวล้วนก็ได้ ถัดมาจะเป็นเมาส์กับ mouse pad ครับ เมาส์ก็ Xify ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ขาวล้วนฮะ จริงๆอยากได้สีเรโทรเหมือนกัน ของหมดครับ แล้วก็ อันนี้สั่งก่อนที่ ของจะเข้าสั่งเว็บมา ได้สีขาวล้วนมาจะเป็น mouse pad Xify คู่กัน แล้วก็อันนี้ที่เด็ดเลย bungee ของ Xify เนี่ยพี่ชอบมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือสายมันเนี่ย ไม่มีทางหลุด เวลาเราสะบัดเนี่ยครับมันค่อนข้างอยู่เลย คือมีปกติพี่เนี่ยมีปัญหากับเมาส์ tower มากๆนะ แต่ว่า ตัวเนี้ย คืออยู่แล้วก็หนัก หนักค่อนข้างหนักเลยทีเดียว แล้วก็ รู้สึกฟรีมากเรื่องสายอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ เมาส์ pad หูฟัง แล้วก็หูฟังที่ใช้นี่ใช้ตัว Razer นะ ไม่ใช้ headset นะครับ ตัวเล็กธรรมดาไม่มีอะไร นี่คอมเครื่อง stream อีกเครื่องนึง กล้องก็ 9200 ประมาณนี้ ก็นี่ item ลับผมขาดไม่ได้เลยอันนี้ เนี่ย ต้องมีครับผม ติดตัวหนึ่งงานนะ ก็ ยาหยอดตาผมเวลาแห้ง สุดเย็น นี่ครับ